วันนี้ซุปมะเขือจ้า ซุปมะเขือใส่พริกหยวกจ้า และก็มีทอดปลา ทอดปลาดุกจ้า แซ่บๆ มื้อนี้แซ่บๆ นำหล้าเลยคุณแม่เด้อ มีบักแข้งมีหอมจ้า ผักเฮาก็มีส่ำนี้ละจ้า เป็นตาแซ่บทะโล เป็นตาแซ่บพะโล้จ้า แซ่บอีหลีอีหลอมื้อนี้ มาจ้ามา มากินข้าวนำหนูหล้าเลย มื้อนี้หนูหล้าทอดปลาจ้า ทอดปลาดุก เหลืองๆ กับตำมะเขือ มีแข้งขมด้วยจ้า มะเขือพวง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ถูกใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ คุณแม่จ๊ะ ไปกินข้าวกันเลยจ้า